mybuilt channel สวัสดีครับ EP 28 คุมเกมในวิกฤติ เทคนิคแก้ปัญหาหน้างานแบบไม่เสียสมดุล ทุกโครงการก่อสร้างไม่ว่าจะวางแผนมันดีแค่ไหน ก็มีวันที่ทุกอย่างดูเหมือนจะพังทลายลงพร้อมกัน วันนั้นอาจมาพร้อมฝนที่ตกหนักเกินพยากรณ์ วัสดุที่สั่งล่าช้ากว่ากำหนด หรือเครื่องจักรสำคัญเกิดขัดข้องกลางงาน แต่สิ่งที่กำหนดว่าคุณจะเป็นหัวหน้าหน้างานธรรมดา หรือผู้คุมเกมตัวจริง อยู่ที่วิธีการรับมือในวินาทีนั้น วันนี้ผมจะพาคุณเข้าสู่เทคนิคการแก้ปัญหาหน้างาน ที่ไม่เพียงทำให้โครงการเดินต่อ แต่ยังรักษาสมดุลของทีม งบประมาณ และคุณภาพงานไว้ได้อย่างครบถ้วน 1. เข้าใจและประเมินสถานการณ์ใน 5 นาทีแรก หัวใจของการคุมเกมในวิกฤต คือความเร็วในการเข้าใจปัญหา ไม่ใช่แก้ปัญหาทันที เพราะถ้าคุณกระโดดลงไปแก้โดยไม่มองภาพรวม อาจเหมือนการดับไฟเล็กที่ทำให้เกิดไฟใหญ่กว่าเดิม ขั้นแรกคือใช้เวลาไม่เกิน 5 นาที ประเมินสถานการณ์ด้วยคำถาม 3 ข้อ คือ ปัญหาเกิดจากอะไร ผลกระทบต่อโครงการคืออะไร และอะไรที่ต้องหยุดหรือปรับก่อนเป็นอันดับแรก การตั้งสติและวิเคราะห์ทันที จะทำให้การตัดสินใจต่อจากนี้แม่นยำขึ้นอย่างมหาศาล 2. จัดลำดับความสำคัญหรือ prioritization เมื่อเข้าใจสถานการณ์แล้ว ให้คุณจัดลำดับว่าอะไรต้องแก้เดี๋ยวนี้ อะไรรอได้ และอะไรควรมอบหมายให้คนอื่นจัดการ ปัญหาหน้างานมักมาพร้อมกันหลายเรื่อง เช่น เครื่องจักรหยุดทำงาน บวกแรงงานขาด บวกฝนตก การรู้ว่าเครื่องจักรต้องแก้ทันที เพราะส่งผลต่อเส้นวิกฤต หรือ critical path ในขณะที่แรงงานขาดสามารถโยกคนจากโซนอื่นมาช่วยชั่วคราวได้ จะทำให้คุณควบคุมความเสียหายได้อย่างมีระบบ 3. คุมอารมณ์เป็นอันดับแรก ในสภาพวิกฤต อารมณ์ของหัวหน้าคือเชื้อเพลิงให้ทีมเดินต่อ หรือเป็นน้ำมันราดกองไฟให้ทุกอย่างวุ่นกว่าเดิม หากคุณตื่นตระหนก ทีมก็จะตื่นตระหนกตาม แต่ถ้าคุณนิ่งและมั่นใจ พลังนั้นจะส่งต่อไปยังทุกคน การใช้เสียงที่หนักแน่น ชัดเจน แต่ไม่ตะโกน คือจุดเริ่มของการคุมเกม เพราะความมั่นคงทางอารมณ์ของคุณ คือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจทีมในช่วงเวลาที่ทุกอย่างดูเหมือนจะกำลังจะล้ม 4. ใช้การสื่อสารแบบคำสั่งสั้น ชัด และตรง ในวิกฤตเวลาเป็นสิ่งที่แพงที่สุด การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพต้องตัดคำฟุ่มเฟือยออก เช่น แทนที่จะพูดว่า เดี๋ยวรบกวนไปเอาเครื่องปั่นไฟมาให้หน่อยนะครับ เพราะตอนนี้เครื่องเชื่อมไฟไม่พอใช้ ให้พูดสั้นว่า เอาเครื่องปั่นไฟมาที่จุดเชื่อมเหนือโครงหลักด่วน การพูดที่ตรงและระบุสถานที่ให้ชัด จะช่วยให้ทีมเข้าใจและทำงานทันที ลดการสับสนในช่วงเวลาสำคัญ 5. เปิดช่องทางข้อมูล 2 ทาง หัวหน้าที่คุมวิกฤตได้ดีจะไม่สั่งงานทางเดียว แต่เปิดช่องให้ทีมรายงานสถานการณ์กลับมาแบบเรียลไทม์เพื่อให้คุณอัปเดตแผนทันที เช่น ตั้งคนประสานในจุดหลักคอยแจ้งสถานะทุก 10 นาที หรือใช้แอปแชร์ภาพและวิดีโอจากหน้างาน วิธีนี้จะทำให้คุณมองเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง และสามารถตัดสินใจได้แม่นยำกว่าเดิม 6. บริหารทรัพยากรในสถานการณ์จำกัด ในวิกฤตคุณอาจมีทรัพยากรไม่พอ ทั้งคนเครื่องมือและเวลา การคุมเกมคือการรู้ว่าจะตัดอะไรและจะเสริมอะไร ตัวอย่างเช่น หากปั้นจันเสียและต้องรอซ่อม 2 ชั่วโมง คุณอาจจะย้ายทีมไปทำงานที่ไม่ต้องใช้ปั้นจันแต่ยังอยู่ในเส้นวิกฤตหรือ critical path เพื่อไม่ให้เสียเวลาโดยรวม วิธีนี้ช่วยให้โครงการยังเดินต่อได้ แม้ทรัพยากรบางส่วนหยุดชะงัก 7. ตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลและประสบการณ์ บางครั้งคุณต้องตัดสินใจในไม่กี่วินาที ข้อมูลจากแบบแปลน ตารางงาน และประสบการณ์จากเหตุการณ์คล้ายๆกันในอดีต จะเป็นคู่มือที่ดีที่สุด การบันทึกเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น และแนวทางการแก้ในโครงการก่อนๆ จะช่วยให้คุณมีฐานข้อมูลวิกฤต ใช้เป็นแนวทาง และลดการตัดสินใจผิดพลาด 8. สรุปและฟื้นฟูทีมหลังวิกฤต เมื่อเหตุการณ์ผ่านพ้น อย่าเพิ่งรีบจบ เพราะทุกอย่างกลับมาเดินต่อได้ แต่ควรเรียกทีมมาสรุปบทเรียนอย่างสั้นๆ ว่าเกิดอะไรขึ้น แก้อย่างไร และสิ่งที่ต้องป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำคืออะไร นี่ไม่ใช่แค่การป้องกันปัญหาในอนาคต แต่ยังเป็นการเสริมความเชื่อมั่นให้ทีมรู้ว่าทุกวิกฤตคือโอกาสเรียนรู้ การคุมเกมในวิกฤตไม่ใช่แค่เรื่องการแก้ปัญหา แต่คือศิลปะในการรักษาสมดุลระหว่างเวลาคุณภาพและกำลังใจทีม ถ้าคุณทำได้โครงการของคุณจะไม่เพียงรอดพ้นจากวิกฤต แต่ยังเดินต่อได้อย่างมั่นคง ใน EP หน้าเราจะพาไปสู่การใช้เครื่องมือดิจิทัลเพื่อคุมงานแบบเรียลไทม์ที่จะทำให้คุณพร้อมรับทุกสถานการณ์ยิ่งขึ้น สวัสดีครับ